ผู้ช่วยกรรมการใหญ่ธนาคารธกสและโฆษกนะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมท่านอื่นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ในกรณีที่จะไปขอกู้เงินจากธกสเพื่อมาประกอบอาชีพนะครับ
อืม
ให้มีแผนงานโครงการก่อนนะครับ เขียนไว้ในใจก่อน เอาไปทำอะไรลุง เอาไปเลี้ยงวัววัวกี่ตัว
ค่ะ
ผมคิดว่าจะสักสี่ห้าตัว เออคือให้ชัดเจนเลยว่าเราเอาไปทำอะไรนะครับ และจะมีรายได้กลับมาและชำระหนี้ธกสได้อย่างไร
อืม
คุณนิดจากบุรีรัมย์นะครับ บัตรสวัสดิการไม่มีชื่อเป็นผู้ใช้น้ำแต่อาศัยอยู่บ้านเดียวกันจะสามารถเข้าไปลงทะเบียนน้ำได้ไหม ถ้าไม่มีชื่อเนี่ยถ้าไม่มีชื่อเนี่ยมันก็คงลงทะเบียนไม่ได้ครับ เพราะมิเตอร์น้ำไฟมันมันต้องได้กับคนที่มีบัตรนะครับ ยกเว้นว่าคุณได้รับมอบว่าคุณจะเป็นผู้ที่ใช้สิทธิ์ตรงนี้ ทีนี้ถ้าคุณไปใช้รวมกับคนอื่นเนี่ยถ้ามันเกินสามร้อยสิบห้าบาทเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
นะครับเกิน
สามร้อยสิบหกบาทก็ไม่ได้
เกินวงเงินนะครับ
ค่ะ
คุณสุวรรณเพชรบูรณ์ถามบัตรไม่ผ่านลงอุทธรณ์ไปแล้วทางออนไลน์ทางออนไลน์ขึ้นว่าให้ไปติดต่อในเขตของคุณอยากทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อ คือผมไม่รู้ว่ามันยังไงนะแต่ถ้าคุณลงทะเบียนและลงแล้วสำเร็จแล้วแล้วพอไปตรวจสอบว่าไม่ผ่านแล้วเขาบอกให้ไปอุทธรณ์ไปอุทธรณ์ที่ไหนก็ก็จะบอกอยู่แล้วว่าที่ดินไปที่ดินธนาคารไปธนาคาร
อืม
เขาจะบอกแล้วก็ไปตามนั้นพอทำเสร็จปั๊บกลับบ้านครับแล้วรอการประกาศผลการอุทธรณ์หลังวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับ คุณถวันจากศรีสะเกษเป็นเกษตรกรขาชาวสวนยาง กระทรวงพาณิชย์ประกาศจะจ่ายค่าส่วนต่างในเดือนมีนาคมแต่ยังไม่ได้ต้องทำภายในเดือนมีนาคมนี้ยังเดือนกลางเดือนมีนาอยู่
ค่ะ
ยังอยู่ในกรอบเดือนมีนาคมนะภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมครับพี่ถวันครับ เงินส่วนต่างสวนยางสองเดือนตุลาพฤศจิกาเขาจ่ายภายในเดือน
อืม
มีนาคม
มีนาคม
นะครับวันนี้ยังไม่เกินสามสิบเอ็ดมีนาเพราะงั้นยังไม่ต้องทวงถามนะ
ค่ะ
ถ้าเกินวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมแล้วก็ทวงเดี๋ยวผมจะทวงก่อนเลยแหละ
อืม คุณสมชายนะคะ บอกว่าถามเรื่องการแบ่งที่ดิน ชื่อภรรยาก่อนหย่าตกลงกันว่าจะแบ่งที่ดินกันตอนนี้ได้หย่าแล้ว อยากทราบว่าตอนนี้เนี่ยจะสามารถแบ่งที่ดินมาเป็นชื่อคุณสามีได้ไหม
ก็ไปตกลงกันเลยครับ
เพราะว่ามันเป็นสินสมรส
อ่าไปตกลงกันเลยครับมีโฉนดที่ดินเป็นชื่อคนคนเดียวหรือสองคนก็ไปติดต่อสำนักงานที่ดินให้มาทำการรังวัดและแบ่งกัน
อ่า ใช่
แบ่งที่ได้แบ่งแบ่งที่ไม่ได้ก็ขายแบ่งเงินหรือคนนี้บอกฉันเอาเงินไม่เอาที่ก็โอนกันไปเหมือนกันถอนชื่อก็แปลว่าโอนซื้อขาย
อืม น่า แล้วตกลง แล้วแต่ตกลงกันกับภรรยาของคุณเนาะ
ใช่ตามตกลงก็ได้เลยครับ
คุณสมชายบอกว่าพ่อแม่มีที่ทบทห้าแล้วมีคนมาครอบครองต้องทำอย่างไร
อ้าวคนมาครอบครองที่ลักษณะอย่างนี้ของพ่อแม่เราถ้าเขาครอบครองเกินหนึ่งปีก็แย่งสิทธิการครอบครองได้เลยนะที่แบบนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์ใครครอบครองคนนั้นได้ถ้าคุณปล่อยคนอื่นมาครอบครองหนึ่งปีแปลว่าเขาแย่งการครอบครองสำเร็จ
อืม แค่หนึ่งปีเองนะ
ใช่เว้นแต่ว่าที่เขามาครอบครองคุณไปแจ้งความคุณไปแจ้งความคุณไล่เขาทุกวันและมีหลักฐานการแจ้งความแสดงว่าครอบครองโดยไม่สงบ อันนี้คุณสู้ในทางคดีได้ฟ้องขับไล่ได้แต่ถ้าเขามาครอบครองอยู่แล้วคุณเห็นเขาอยู่แล้วเขาไม่ทำอะไรจนกระทั่งเขาอยู่ไปปีหนึ่ง
เกิน ก็โดนเลยครอบครองไปเลย
แย่งสิทธิการครอบครองเลยครับ
ค่ะ ไปคุณพรหมต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพรหมคะ
ครับผม
คุณพรหมสอบถามอะไรคะวันนี้ คุณพรหมได้ยินไหมคะ
พรหมครับ
ครับครับ
อ่าละได้ยินแล้วนะถามเลยครับถามเรื่องอะไรครับ
คือว่าผมผมอยากถามว่า ผมเป็นหนี้
ครับ
มัน มันไม่มีปัญญาส่งอ่ะ
นี่นี่ของใครครับเป็นหนี้กับใครครับ
ก็เป็นหนี้กับธกสครับ
อ๋อนี่ธกสเนาะคุณพรหมอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่ปี เป็นหนี้ธกสหนี้จำนองหรือหนี้ค้ำประกันกันเป็นกลุ่ม
ครับ ครับนี่นี่นี่จำนองที่เหรอครับ
เอาที่ดินกี่ไร่ไปจำนอง
สิบสองไร่ครับ
สิบสองไร่จำนองเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
เอ่อผมไม่ได้ส่งอยู่ประมาณ สามปีสามปีนี้แหละ
เอ่อตอนกู้เนี่ยกู้
มันเป็นเงินห้าแสน ห้าห้าแสนกว่าเนี่ย
ห้าแสน อันนี้รวมแล้วห้าแสนกว่าเนาะ
ครับผม
อืมแล้วลุงพรหมเนี่ยมีลูกไหม
มีก็มันไอ้หนึ่งมันก็ติดยา
อืม
แม่แม่ก็ตาบอด
อืม ตาบอดสองข้างป่ะแม่น่ะ
ครับผม
แม่ตาบอดสองข้างแม่พิการตาบอดลูกที่มีก็พึ่งไม่ได้ติดยาเนาะ ทีนี้ลุงพรหมล่ะและตัวลุงพรหมเองล่ะสุขภาพเป็นไง
ครับผม ก็ มันก็เออปกติดีครับแต่ว่ามันก็ เราก็แก่มาไปเรื่อยๆเนาะแก่ไปทุกปีทุกปี
อืมดูแล้วดูดูแล้วไม่สามารถจะชำระหนี้ธกสห้าแสนกว่าบาทนี้ได้ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อแล้วเมื่อกี้ฟัง
ทางธกสเขาก็มีแต่เขาคือจะให้ขายอย่างเดียวถ้าขายแล้วพวกผมจะทำอะไรกินล่ะ
อืม อืมโอเคลุงพรหมลุงพรหมธกสสาขาไหนครับ
มหาชนะชัยครับ
มหาชนะชัย เป็นสมาชิกธกสสาขานี้มากี่ปีแล้วครับ
ครับ พศสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดเคยรู้จักผู้จัดการที่ชื่อสุธรรมไหม
รู้ครับรู้รู้รู้
เออนั่นแหละพี่ชายผมอ่ะ
อืม อืม
อ๋อ
<laughs> เออสุธรรมอ่อนเกตพลใช่ไหมเคยรู้จักใช่ไหมหัวหน้าหัวหน้านะ
อืม ครับครับครับรู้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 ครับสร้างหัวหน้าชุดชุดทำน่ะ
เออนั่นนะ พี่ชายของ แม่หนุ่มพี่ชายของคอยแล้ว
เหรอ
เออเพิ่นเกษียณแล้วก็อยู่มองนั่นละเออเกษียณแล้วก็บอกเมื่อบ้าน
มาเราเล่าก็ได้ตัวนี่ครับว่าจะ
มีเมียอยู่มอง
ค่ะ
จ้า
นั่นก็อยู่ซะมองนั่นอืมเพิ่นก็เป็นผู้จัดการสาขาเกษียณไป
ครับ
ไปหลายปีแล้วเหมือนกันเนาะเอาละ
ครับผม
เอ่ออย่างนี้ครับลุงพรหมครับ
ครับ
เอ่อ การแก้หนี้ของลุงพรมเนี่ยมีสองกรณีก็คือเจรจาขอยืดระยะปรับโครงสร้างการชำระหนี้ออกไป นะครับซึ่ง
ครับ
มีก็ไปจ่ายต้นจ่ายดอกนะครับขอส่วนลดดอกบ้างอะไรบ้างก็ตามโครงการของธกสเหตุผลว่าแม่บ้านก็พิการตาบอดใช่แล้วนะครับ
ค่ะ
นะนี่ขอขอเหตุปัจจัยนี้นะ ประการที่สอง
ครับ
ที่บอกว่าพอลุงไม่ไหวเนี่ยสาขาเขาบอกว่าให้ลุงขายที่มาชำระหนี้เนี่ย เอ่อมันก็ถูกครึ่งหนึ่งไม่ถูกครึ่งหนึ่งไอ้ส่วนที่ไม่ถูกคือไม่บอกลุงให้รู้ว่ามันขายยังไง แต่ถ้าถามผมผมก็มีวิธีการเหมือนกันว่า
ครับ
ก็คุณลุงครับลองประเมินดูว่าที่สิบสองไร่เนี่ยราคาสักเท่าไหร่ครับลุงไร่ละเท่าไหร่ได้สมมติถ้าขาย
ไม่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ประมาณประมาณนี้ประมาณ
ประ
ตั้งใจขายเท่าไหร่อะคะ
ประมาณก็
ไร่ละ
อยู่ประมาณประมาณแสนกว่าเนี่ยไร่ไร่ละแสนเนี่ย
ไร่ละ ไร่ละแสน
แต่ มันผมมันมี เขาเรียกว่าอะไรนานาทามน่ะ
นานทามก็คือนาที่น้ำท่วมถึง
นาทามก็นานานาทามก็หกไร่นาบ้านก็หกไร่นะ
อืม
อ่าก็โอเคมีทั้งส่วนดีส่วนไม่ดีเนาะก็เฉลี่ย
นาทามนั้นก็ทำทุกปีทุกปีปีไหนก็น้ำท่วมน้ำท่วมทุกปี
อืมมันก็มีแหละถ้าน้ำท่วมปีไหนน้ำแล้งนาทามก็ได้ผลปีไหนน้ำท่วมนาทามก็แย่ใช่
ครับ
อืม
ไหมลุง
ครับ ครับผม
เออมันมีทั้งมันมีข้อดีข้อเสียมีข้อบวกข้อลบของมันคุณลุงครับอย่างนี้นะ
ครับ
เอ่อ ถ้าไร่ละแสนเฉลี่ยเฉลี่ยเอาว่าแสนหนึ่งอะลุงบอกแสนกว่าเอาแสนหนึ่งสิบสองไร่ก็สิบสองแสน
ล้านสอง ล้านสอง
ล้านสองล้านสองลุงเป็นหนี้อยู่ห้าแสนถ้าเราขายบางส่วนเพื่อตัดชำระหนี้แล้วก็เหลือบางส่วน
ครับ
ถ้าลุงไม่ขายเลยให้ลุงหาเงินห้าแสนกว่ามาชำระหนี้ แล้วหาไม่ได้ดอกเบี้ยมันจะขึ้นไปเรื่อยเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดเป็นสิบสองกินหมดอ่ะ
ใช่ ต้องหาเงินก้อนมาโปะเลย
เออจะกินหมดเราไม่เหลือเลยครับในขณะเดียวกันเราบอกว่าเอาขอเหลือกันส่วนเลยส่วนหนึ่งยอมตัดขายนะครับเพื่อจะให้มีส่วนหนึ่งเอาไว้จะเหลือสามไร่สี่ไร่ห้าไร่หกไร่แล้วแต่นะครับเพื่อตัดหนี้ก้อนนี้ไปคุณลุงพรหมลองคิดดูข้อนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ครับ
เราขายไม่หมดขายไม่หมดนะลุงนะขายไม่หมดนะ ขายบางส่วนนะขายตัดหนี้นะ และให้ธกสเขาประกาศหาคนลูกค้าคนที่อยู่สาขาเนี่ยดูซิ ว่ามีใครสนใจที่ของลุงไหมสิบสองไร่ขายหกไร่ราคาสมมติหกแสนสมมตินะหกไร่หกแสนตัดหนี้ลุงได้เลยเหลืออีกหกไร่ลุงก็ได้ทำมาหากินต่อไป
ครับ
ลุงคิดข้อนี้ด้วยนะลุงนะคิดเผื่อนะ
ครับผม
กับข้อสองก็คือว่าการปรับโครงสร้างหนี้ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ให้ธกสเดี๋ยวผมจะประสานท่านผู้ช่วยไพศาล ให้ธกสสาขามหาชนะชัยเนี่ยลงไปคุยกับคุณลุงว่า ดูซิประเมินลูกหนี้อะไรนี่ดูซิว่าจะมีส่วนลดตรงไหนแกบ้างสมมติถ้าลุงขายตัดหนี้หมดนี่ลดอะไรคุณบ้างยกดอกให้ลุงทั้งหมดได้ไหมหรือยกให้บางส่วนอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับ
หรือไม่ขายปรับโครงสร้างหนี้ให้ลุงค่อยๆผ่อนไป นะครับ ซึ่งตรงนี้ลุงก็รู้สึกว่าไม่รู้เมื่อไหร่มันจะหมดอะเนาะ
ครับ
อืม
แล้วก็ดูเหมือนจะทำงานอยู่คนเดียวนะลุงนะ
ครับผม
ยอมตัดบางอย่างเพื่อให้เอาได้สบายดีกว่าแล้วก็มีเวลาก็จะดูภรรยานะครับส่วนลูกลูกที่ติดยาไม่เอาการเอางานเนี่ยนะครับทำร้ายพ่อแม่ไหม
ครับ ยังยังครับยังยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่
ยังไม่ ยังไม่ลงมือนะเออ
มัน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 ก็ขู่ไปเรื่อยๆแล้วมันก็ขู่แม่ขู่
เออ
แต่ผมมันไม่กล้าขู่หรอกมันขู่แต่แม่มันนะ
อืม
<laughs> ขู่แม่แม่ก็ตาไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมจะประสานให้ธกสลงไปพบคุณลุงพรหมที่บ้านนะบ้านอยู่อำเภออะไรอ่ะเนี่ย
ครับ
ยโสธรอำเภอ
มหาชนะชัยเนาะ
อยู่
อะไรคะ
อยู่มหาชนะชัยอยู่บ้านดอนพึ่งครับ
เออ ดอนพึ่งนะเดี๋ยวจะให้หัวหน้าเพิ่นไปหาเด้อ
ครับ ครับผมครับผม
แล้วลองคิดเบิงที่ผมผมผมว่าให้เจ้าฟังเนี่ยนะลองคิดเบิงเนาะว่าสิบสองไร่หารสองลองดูซิเหลือบางส่วนเสียบางส่วนเพื่อตัดปัญหาตรงนั้นไปแม่นบ่
ครับผม
ลองเบิง
ก็นั่นล่ะแต่ว่าหัวหน้าเพิ่นก็ว่าจั่งซั่นล่ะพวกหัวหน้าขวัญพวกหัวหน้าโอเล่เพิ่นก็ออกมาอยู่เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นก็ว่าให้แบ่งขายจักส่วน
อืม อืม เอออย่าคิดหลายอย่าคิดหลาย
แต่บาดนี้ผมก็เจ้าขายอยู่แต่ว่าง่ายๆว่าเขาก็ให้แค่
อืม
หกหมื่นเจ็ดหมื่นสินะไร่หนึ่งนะ
อืมใช่บ่หลาย
ก็บ่แม่นว่าบ่ขายนะ
ลุงลุงก็ไปขายเองอ่ะลุงขายเองขายขายเพื่อนบ้านขายใครที่สนใจลองดูตกลงราคากันดูแต่อย่างน้อยที่สุดลุงดูราคาประเมินเสียก่อนว่าราคาประเมินของลุงเท่าไหร่ราคาตลาดเป็นเท่าไหร่
ครับผม
ถามที่
ลองคิดดูนะแล้วก็
ผมผมผม
พอสมมติพอขายแล้วเนี่ยแล้วก็ไปปิดหนี้ทั้งหมดเนี่ยแล้วขอลดดอก ขอลดดอก โอเคไหม
ครับ
เพื่อให้มันน้อยลงมาอีกอ่ะคือลดดอกต้นลงไม่ได้แต่ขอลดดอกเพราะปิดหนี้แล้วนะขอลดดอกให้ลุงหน่อยลงให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่าคู่สมรสพิการตาบอดแล้วคนเดียวก็ไม่ไหวอะนะ
ค่ะ
ครับ
นะและถ้าถึงตอนนั้นแล้วลุงบอกผมเดี๋ยวผมจะแจ้งธกสให้เพิ่มเติมนะ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับผม